สวัสดีครับพบหนึ่ง NETA ติวานนท์ปทุมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งก็มารับรถ เจ้า NETA V นะครับ เพื่อไปแปลงโฉมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแปลงโฉมเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ ก็คันนี้จะแต่งเป็นแพนด้านะครับ แต่ก็คือเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยคือคิวแต่งแน่นมาก ลูกค้าต้องรับรถตามฤกษ์เราก็ทำการส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อน แล้วก็หลังจากเนี่ยก็นัดหมายกันมาเพื่อจะแปลงโฉมเจ้า NETA กันนะครับ เป็นเจ้า NETA PANDA ก็จะมีทำอะไรมั่ง นี่จะเกริ่นคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเป็น wrap หลังคาโลโก้น้ำพุสีดำโลโก้ NETA สีดำแล้วก็คลิปสเกิร์ตนะครับ เป็นขอบสีดำนะครับ ก็จะสวยงามฟรุ้งฟริ้งมากดูดัน ก็ตามไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็เชิญเลยครับ ตอนนี้หนึ่งก็อยู่ที่ NETA ติวานนท์ปทุมนะครับ รถที่เราไปรับมาเมื่อเช้านี้ ตอนนี้ก็ได้ทำการ เริ่ม wrap แล้วนะครับ ก็ไปถึงไหนแล้วไปดูกัน นี่ wrap เสา A ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เสา A แล้วก็หลังคาแล้ว เหลือเสา A ฝั่งซ้าย เสา A ฝั่งซ้ายแล้วก็โลโก้น้ำพุ คลิปสเกิร์ตด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำ ก็คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณบ่ายสามของวันนี้นะครับ นี่ นี่คลิปด้านหลังก็ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่ อีกไม่นานเกินรอครับ ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนึ่งก็จะอัปเดตกันนะครับว่าเป็นยังไงต่อครับ รอชมความงามนะครับ หลังจากแต่งเสร็จ อีกไม่นานเกินรอครับ สวัสดีครับก็ต่อจากเมื่อเช้านะครับหนึ่งได้เอา NETA V ของลูกค้านะครับที่ รอคิวแต่งนะครับตอนแรกก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยเป็นสีขาวธรรมดาตอนนี้ก็คือนำไปแต่งเป็น NETA PANDA แล้วครับนี่ครับดูเราไปดูกันว่าแต่งอะไรบ้าง นี่ wrap หลังคาดำนะครับ สปอยเลอร์หลัง wrap สีดำเพิ่มความสปอร์ต นี่โลโก้ NETA สีดำ wrap กิบสเกิร์ตนะครับจากสีฟ้านะครับเป็นสีดำด้วย ในส่วนของด้านหน้า ก็จะมีเป็น โลโก้ น้ำพุนะครับสีดำนะครับ แล้วก็ตรงคลิปสเกิร์ตนี้ ก็ wrap ทำเป็นสีดำให้ด้วย นี่ สวยงามมากครับดุดันมากครับใครที่สนใจนะครับ NETA V ก็ติดต่อหนึ่งได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สี่ หก ห้า หก สาม ห้าครับ หนึ่งพร้อมส่งมอบทุกที่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการไฟแนนซ์รับทำสัญญาทั่วประเทศเช่นกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนึ่งด้วยนะครับใน อี พี ต่อไปครับ บ๊ายบาย